แต่มองไม่เจอสักครั้งนั้นเธอก็เมื่อมองสบสายตา เธอต้องอุราให้ฉันคิดรักเธอในแรกเราพบกัน ใจตรงกับใจ สายตาที่บอก คิดอย่างนั้นแอบรักเมื่อวันก่อน ความรัก ความรักเมื่อแรกเจอ จิตใจละเมอคิดยังฝังตรึง ความรักมันเรียกร้องทุกเวลาให้ฝันถึงวันก่อน อยากบอกเธอรักครั้งแรก
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 กับข้าคือคนไทยนะครับ หลายคนเมื่อกี้ดู MV ไปก็คงจะอมยิ้มไปตามๆกันเลยนะครับ แต่หลายคนก็ยังเอ๊ะ หนุ่มหน้าใสใน MV คนนั้นเขาเป็นใครนะครับ วันนี้ผมนั่งอยู่กับเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เราจะไปพบกับพี่สิทธิชัยบุญรักษาหรือว่าพี่น้ำวงภราดรนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โหหลายคนเมื่อกี้ได้ชม MV ไปนะ
อ่า
อาจจะทำให้คิดถึงวงภราดรก็ได้ แต่หลายคนก็เอ๊ะ แล้ววงภราดร
เป็นใคร
เป็นใครมาจากไหนยังไง ให้พี่ลูกน้ำช่วยแนะนำให้คุณผู้ชมได้ชมไปได้รู้จักกันหน่อยครับ
ได้ครับ จริงๆวงภราดรเนี่ยจะเป็นวงศิลปินวัยรุ่นเมื่อประมาณยุคปี 2528เกิดทันไหมครับ
อ๋อ3 ขวบแล้วครับ
<laughs> 3 ขวบแล้วนะครับ
3 ขวบแต่ตอนนั้นยังรู้สึกว่ายังจะร้องเพลงช้างช้างช้างอยู่ถ้า3 ขวบ
ก็จะเป็นศิลปิน รุ่นปี 2528
ครับผม
สังกัดค่าย EMI
EMI
อ่า
ก็ถือว่าเป็นยุคที่ตอนนั้นมีศิลปิน
อยู่ในสังกัดก็จะมีอย่างเช่นวงพี่ชาตรีเป็นต้น
มากมายนะ ครับผม
สุชาติชวางกูล
อืม
พิงค์แพนเตอร์
พิงค์
อะไรประมาณนั้นแล้วก็ภราดรก็จะเป็นศิลปินรุ่นใหม่
ครับผม ครับ
เข้ามาอยู่ในสังกัด
อือฮึๆ
ก็จะมีอัลบั้มออกมา 2-3 อัลบั้ม
ครับผม
นะครับอันนั้นก็คือที่มาของวงภราดร
แล้วก็พี่ลูกน้ำเนี่ยไปๆมาๆยังไงถึงได้เข้ามาทำเพลงทำดนตรีแล้วก็มาตั้งเป็นวงภราดรครับ
การที่ผมมีโอกาสได้เข้ามาสู่วงการ ในเรื่องของนักร้อง
ครับ
อะไรหรือศิลปินในค่าย EMI ตอนนั้นมันเป็นเรื่องบังเอิญซะมากกว่า
อือฮึ ครับผม
จริงๆแล้วจะว่าฟ้าลิขิตก็ไม่เชิง
อือฮึ
อาจจะเล่าให้ฟังก็ได้เพราะหลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยได้
ใช่ๆยังไม่เคยทราบ
อย่างโดยเฉพาะอย่าง
อย่างผมเนี่ย
น้องพิธีกรเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าเอ๊ะ
<chuckles> เกิดไม่ทันจริง
อะไรประมาณนั้น
ครับผม
การที่ผมได้เข้ามาสู่วงการเนี่ยมันเป็นเรื่องบังเอิญเพราะว่า
อือฮึ
มีอยู่ครั้งหนึ่ง
ครับ
นะครับก็คือว่าผมได้มีโอกาสได้ไปเรียน ภาษาอังกฤษ
อือฮึๆ
นะครับเรียนพิเศษภาษาอังกฤษกับครูต่างชาติ
ครับ
เป็นคอร์สแบบ conversation แบบส่วนตัว
อือฮึ
นะครับที่แถว
ต้องถามนิดหนึ่งเบรกตรงนี้นิดหนึ่งครับตอนนั้นพี่ลูกน้ำอายุเท่าไร
ประมาณ 16-17 ราวๆนั้น
อ๋อยังเป็นแบบวัยรุ่น
ยังวัยรุ่นอยู่เลย
อืม
นะครับเรียนหนังสือ
ครับ
แล้วก็ไม่รู้ว่าจับพลัดจับผลูเข้ามาได้ไงก็ด้วยสาเหตุตรงนี้แหละ
อา
ก็คือเข้าไปเรียนพิเศษ
ครับ
กับครูภาษาอังกฤษปุ๊บบังเอิญในคลาสเนี่ยมีเพื่อนรุ่นพี่คนหนึ่ง
อือฮึ
เขาก็คือหัวหน้าวงภราดรเนี่ยแหละ
อ๋อคือจริงๆวงนี้เขามีอยู่แล้ว
ชื่อ จริงๆเขามีอยู่แล้ว
อ๋อเขามีอยู่แล้วครับ
เป็นวงที่แบบเล่นกันก้องก้องแก๊งแก๊งกันอยู่แล้วในระดับมัธยมแต่ยังไม่ถึงขั้นเข้าไปสังกัด
ครับผม อือฮึๆ
แต่ช่วงนั้นเขาก็ตั้งวงกันเล่นด้วยใจรัก
อ
ก็จะมีกลุ่มตรงนั้นอยู่แล้ว 4-5 คน
ืม ครับ ครับผม
บังเอิญผมไปรู้จัก เขาพอดี
อือฮึ
กับหัวหน้าวง
ครับผม
คุณอนุเดชนะ
อือฮึ
เขาก็เลยชวน ผมว่า น้ำเล่นดนตรีเป็นไหม
อืม
ผมว่าผมพอเล่นได้
ตอนนั้นเล่นอะไรอยู่ครับพี่ลูกน้ำเล่นอะไร
ตอนนั้น เล่นคีย์บอร์ด
อาโอ้สมัยก่อนเขา ชอบเป็นเครื่องดนตรีฮิตเหมือนกันนะอาเป็นคีย์บอร์ด
เป็นคีย์บอร์ดโอ้ถ้าที่มาของการเล่นคีย์บอร์ดนี่ยิ่งถ้าให้เล่านี่ยิ่งขำใหญ่ยิ่งตลกใหญ่
ครับผมแล้วตอนนั้นฝึกเองไหมครับพี่ลูกน้ำ
ฝึกเองฝึกเอง
ฝึกเองเลย
ฝึกเองแล้วก็พอเล่นไปถึงระดับหนึ่งพ่อก็ส่งไปเรียนบ้าง
ครับ
ไปเรียนพิเศษบ้างสยามกลการบ้างศศิริยะบ้างอะไรต่างๆก็เลยทำให้เกิดความรู้สึก
อืม อ๋อ
รักขึ้นมา
ครับ
ชอบขึ้นมานั่นคือที่มา
อาแล้วพอได้ไปเรียนภาษาไปเจอกับหัวหน้าวง
ของการ หัวหน้าวงก็เลยชวนพอดีเลย
แล้วยังไงครับ แล้วก็ตอนนั้น
เราก็บอกพอเราพอเล่นเป็น
รับคำเลยไหมครับ
รับเลย
อืม
รับเลย
ครับรู้จักคือรู้จักอยู่แล้วไหมกับวงนี้หรือว่ายัง
คือรู้จัก ไม่รู้จักวงนี้
เพราะตอนเขายังไม่มีชื่อเสียงเขายังเล่นกันอยู่อย่างที่พี่ลูกน้ำบอก
ใช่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 
อะฮะ
ก็เลยได้มีโอกาสเข้าไปร่วมวงด้วย
ครับผม
หลังจากนั้นก็ได้มีโอกาสซ้อมกันหลังเลิกเรียน
อือฮึ
เราก็เจียดเงิน ค่าที่เราไปโรงเรียนวันละ10-20 บาทเนี่ยไปเป็นค่าซ้อมร่วมกับเพื่อน
เออๆตอนนั้นต้องเข้าห้องซ้อมอะไร
ๆห้องซ้อมทุกวัน
แพงไหมครับช่วงนั้นห้องซ้อม
น่าจะตกประมาณชั่วโมงละ4 5 6 70 บาทราวๆนั้นน่ะ
ก็แพงนะ
ก็
ถ้าเป็นสมัยก่อน
5 6 7 คนหารกัน
อา
ก็ถัวเฉลี่ยคนละ10 บาท
ๆครับผม
ก็เล่นกันอย่างนั้นน่ะแต่ด้วยความที่แต่ละคนมีความตั้งใจที่อยากจะ
อืม
สร้างผลงานเพลง
อือฮึ
ก็พยายามที่จะเล่นดนตรีแล้วก็แต่งเพลง
ครับ
อะไรขึ้นมาจนรวบรวมมาเป็นเพลงหลายๆเพลง
ครับผม
แล้วก็ทำเป็น demo แล้วก็นำไปเสนอ
อืม
EMI
ทำไมตอนนั้นถึงไป EMI เขามีค่ายเดียวเลยไหมพี่ลูกน้ำตอนนั้นหรือว่า
ตอนนั้น มีประมาณ 2-3 ค่ายไม่ว่าจะเป็น RS
ครับ
ONPA
ครับ
EMI
คีตามายังตอนนั้น
น่าจะมาแล้วรถไฟดนตรีก็มี
อื
แต่
ม
ทางวงเลือกที่จะไป EMI
EMI อือฮึ
เลือกที่จะไป EMI
แล้วพอวันที่เราเข้าไปเสนอมัน เป็นยังไงบ้างครับ
เสนอปุ๊บเขารับเลย
โอ้เขารับเลยเหรอครับ ตอนนั้นจำได้ไหมพี่ลูกน้ำเราว่าเราเอาวงเอาเพลงอะไรหรืออะไรไปให้เขาฟังเอาหลายเพลงไหมครับ
มี 2-3 เพลง
ครับผม
นะครับว่าจะเป็นเพลงที่เราแต่งขึ้นมา 2-3 เพลงตรงนั้นเข้าไปแล้วทางEMI
อือฮึ
เขาสนใจมาก
ครับ
ประกอบกับเราเป็น ศิลปินวัยรุ่นด้วย
อือฮึๆ
แล้วเขาก็จะมี ไอเดียอยู่แล้วว่าจะสร้างศิลปินรุ่นใหม่ขึ้นมา
อืม
ช่วงนั้นก็จะมีพี่ชาตรีที่ดังมากนะวงชาตรีก็จะมีการสร้าง
ครับผม
นักดนตรีรุ่นใหม่ๆขึ้นมา
ทีนี้พอเราได้เข้าไป EMI แล้ว
ครับ
นานไหมครับกว่าที่เราจะได้ออกอัลบัมเลย
ประมาณปีหนึ่ง ปีกว่าๆ
ปีหนึ่ง เหมือนกับเราต้องไปฝึกไป audition ไปอะไร อีกไหมพี่ลูกน้ำ
เราไม่ได้ไปฝึกไม่ได้ไปออดิชั่นอะไร
ครับ
นะเราเซ็นสัญญาเรียบร้อย
อะฮะ
เราก็เข้าไปทำเพลงเลย
อ๋อทำเพลงเลย
เราแต่งเองเราเล่นเอง
ครับ อือฮึ อืม
ช่วงนั้นนะเราใช้เวลาเป็นปีในการสร้างอัลบั้มชุดแรกขึ้นมา
ครับ
อัลบั้มสุดสายตา
ทีนี้พอเราได้เข้าวงการไปแล้วเราได้ ออกอัลบัม
ครับ
มีคนรู้จักแล้วตอนนั้น ชีวิตเราเปลี่ยนไปยังไงบ้างครับ
เปลี่ยนมากๆเปลี่ยนแบบที่ตัวเองก็ไม่เคยคิดว่าจะเปลี่ยนขนาดนั้น
อือฮึ ตอนนั้นที่ประสบความสำเร็จก็น่าจะยังไม่เกิน20ถูกไหมพี่ลูกน้ำ
ยังนะยังเป็น18อยู่เลย
อืมๆ
18 19อยู่เลยประมาณ18 19 สิ่งหนึ่งที่จำได้ก็คือว่าในเรื่องของผลตอบรับกลับมาเนี่ย
ครับครับ อืม
สมัยก่อนเนี่ยการที่แฟนคลับจะสื่อสารหรือจะ
เข้าถึงตัว อย่างงี้ไหม
อยากจะรู้จักเราเนี่ย
อาๆ
มีอยู่ทางเดียวเท่านั้นคือจดหมายเนี่ยการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันทำให้ผมรู้สึกไง จดหมายเนี่ยมาส่งที่บ้านเนี่ยถ้าจะพูดถึงเนี่ยไปรษณีย์บุรุษไปรษณีย์เนี่ย
ครับ
ขนมาเป็นกระสอบกระสอบ
คือของ
มา ทุ่มใส่หน้าบ้านอะ
พี่ลูกน้ำหมดเลย
ตุบ ตุบ
โอ
ตุ้บ จนไปรษณีย์เขางง
อ่านหมดไหม อ่านหมดไหมครับ
ไม่พยายาม
ไป รู้วันนี้แหละแฟนแฟนคลับรู้วันนี้แหละว่าต้องเพราะมันเยอะมาก
พยายามตอบ อ๋อต้องขอพูดอย่างนี้เลยแฟนคลับหลายๆท่านอาจจะมีความรู้สึกว่าทำไมศิลปินเล่นตัวจัง
ครับ อาๆๆ
ทำไมไม่ตอบจดหมายฉัน
อา
อยากบอกอย่างนี้นะครับว่ามันเยอะมาก ตอบไม่ไหว
หลังจากที่พอทำกับ EMI มา1ปีแล้ว ออกมา1ชุดแล้ว
หนึ่งชุดแล้ว
มีต่อจากนั้นมีงานอะไรต่อๆ
มีชุดที่สอง
อ๋อมีชุดที่2เลยนานไหมครับกว่า
ก็อีกปีถัดไป
ออกจาก ปีถัดไป
เพราะโครงการเขาจะเป็นปีต่อปี
อืม เพราะตอนนั้นเนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมก่อนการออกอัลบัมมันต้องออกมาทั้งหมด12เพลงไหม
12 เพลงใช่
ต้องออก 12เพลงนะคุณผู้ชมไม่เหมือนสมัยนี้ออกมาเป็นซิงเกิลซิงเกิลออกมานะสมัยนี้เมื่อก่อนต้องออกเป็นอัลบัมเลยจริงๆเป็นเทป
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ใช่เป็นเทป
เป็นเทป Cassette
แล้วก็เป็นแผ่นเสียง
แล้วก็โอ๊ยสมัยพี่ลูกน้ำนี่เป็นแผ่นเสียงด้วย
มีแผ่นเสียงเป็นแผ่นเสียง
อืม
สมัยก่อนยังเป็นแผ่นเสียงแล้วก็เป็นเทปคาสเซ็ต
เพราะว่า น้องๆสมัยนี้เกิดมาก็ ไม่มีทั้งแผ่นเสียงไม่มีซีดียังไม่มีเลยเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้กดใน MP3 ก็เจอเลย
เล่นได้เลยใช่ๆยังเป็นเทปอยู่ขายดีไหมครับช่วงนั้น
นะครับ ใช่ ขายดีไหมตัวเลขอันนี้ผมโดยส่วนตัวผมไม่ทราบ
ครับผมแต่อย่างน้อยเห็นจากจดหมายเนี่ยผมว่าพี่ลูกน้ำเองก็อาจจะพอจะรู้คร่าวๆแล้วล่ะว่าคนชอบเราแค่ไหนยังไงด้วย
นั่นคือสิ่งหนึ่งที่เรารับรู้ได้
ทีนี้สไตล์เพลงของวงภราดรเป็นยังไงครับ
หวานหวาน
อือฮึ
รักหวานแหวววัยรุ่นอะเนาะ
อืม อาๆๆ
วัยรุ่นก็คงจะมีอารมณ์ประมาณนั้นแหละว่าเป็นความรักรักสมหวังรักอกหัก
ครับ
รักแบบแอบรัก
อืม
แอบชอบอะไรประมาณนั้นนะฮะ
อืมทีนี้ การแต่งตัวที่บางทีเราเห็นน่ะสมัยก่อนนี่เขาแต่งเป็นแนวไหนอะไรยังไงครับพี่ลูกน้ำสไตล์เขา
อือฮึ จริงๆก็เป็นยุคเป็นยุคปัจจุบันก็จะมีแนวการแต่งตัวแล้วแต่ยุคสมัยแต่ถ้าพูดถึงยุคนั้นยุคผมเนี่ย
ครับ ครับผม อา
ค่อนข้างหลากหลายเหมือนกัน
ๆครับผม
นะครับก็จะมีทั้งแนวแบบเฮฟวี่ก็มี
อืม
แนวบูติกก็มีนะครับหรือจะแนวแบบเซอร์เซอร์ก็มีแต่ส่วนตัวผมเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบแนวบูติก
อืม ครับ แนวบูติก
แนวบูติกแต่ก็มีเพื่อนบางคนที่เรียนกันเนี่ย
อะฮะ ครับ
เขาอาจจะชอบแบบแนวเซอร์เซอร์เคยเห็นพวกกางเกงแบบ เดฟหลุดตูดไหมครับ
อาๆๆครับ
เคยเห็นไหมฮะเคยเห็นที่ใส่แบบต้องแบบจะหลุดก้นแล้วอะอะไรประมาณนั้นก็มีแต่ผมไม่ได้สไตล์นั้น
อาๆเคยเห็นเคย จะหลุดอยู่แล้วอาๆ อ๋อ
ผมจะเป็นแนวบูติก
อือฮึ
เสื้อผ้าจะต้องมีดีไซน์
ครับ
ซึ่งบางทีมันเป็นดีไซน์ที่แปลกไปเลยคือใส่ออกมาปุ๊บเดินถนนปุ๊บนี่คนจะต้องมอง
อืม มันสะดุดตาว่าอย่างงั้น
มันสะดุดตา
อาๆ
ไม่ว่าจะเป็นเสื้ออะไรต่างๆสีสันสไตล์การตัดหรือจะต้องมีกระเป๋ามี จีบมีทรงมีนู่นมีนี่มีนั่นแต่ที่ผมจำได้แม่นอีกเรื่องหนึ่งก็คือรองเท้า
ครับ อือฮึ รองเท้าเป็นยังไงครับ
ต้องเป็นรองเท้าหนัง เควิน
อา
สมัยนั้นหรือบอลลี่
อาๆๆ ครับผม
สมัยนั้นพื้นต้องเรียบๆลื่นๆ
อืม อืม
เพราะตอนนั้นเราได้รับอิทธิพลของการเต้นแบบ เต้น dance เต้นเบรกแดนเต้นแบบไมเคิลแจ็กสันนะฮะ
ครับผม อาๆครับ
รองเท้าจะต้องลื่นๆเดินไปไหนไม่ต้องแบบสไลด์ขาได้เลยสไลด์ขาแบบไมเคิลแจ็กสันอะไรสไตล์นั้น
อะฮะๆ <laughs> ครับๆอือฮึ
ต้องเป็นแบบโอ้โหเงาแวบ
อืมอันนี้เป็นสไตล์ของพี่ลูกน้ำ
คือบูติกต้อง ชัดเจนคือรองเท้า
อืม
แต่ถ้าเป็นแนวเอฟหน่อยหรือแนวเดฟๆหน่อยก็ต้องเป็นผ้าใบอะไรประมาณนั้นฮะ
เอาเป็นผ้าใบ เซอร์ๆนิดหนึ่ง
แต่ของผมนี่จะต้องเป็นรองเท้าหนังแบบนั้นต้องเนี้ย
อา อานี่ก็เป็นแค่แบบว่านิดเดียวเท่านั้นเองคุณผู้ชมเราเพิ่งยังไม่ได้ไปก้าวถึงงานอื่นของพี่ลูกน้ำเลยนะ
ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้ต้องพักก่อนนะครับช่วงหน้าเราจะกลับมาดูกันว่าหลังจากที่พอมีเริ่มมีชื่อเสียงสักเล็กน้อยแล้วเนี่ยมีผลงานอะไรต่อเข้ามาแหมทำเหมือนศิลปินสมัยนี้เลยนะพอเป็นนักร้องแล้วอาจจะมีงานแสดงงานถ่ายแฟชั่นซึ่งจะบอกว่าแฟนๆเนี่ยถ้าเกิดว่าจำได้เนี่ยนะครับโอ้โฮ จะบอกว่าการถ่ายแฟชั่นของพี่ลูกน้ำเยอะมากแต่รายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ากับข้าคือคนไทยครับ